ไง ฉันเอ็มม่าจากนิวเจอร์ซีย์ จะว่าไปฉันขอแชร์ความลับหน่อย ถ้าคุณไลค์วิดีโอนี้และกดติดตามช่องไดอารี่ส่วนตัวจะเกิดเรื่องดีๆขึ้นพรุ่งนี้ล่ะ ตอนฉันเกิดพ่อแม่ฉันยังเด็กมาก พวกท่านเพิ่งเข้าวิทยาลัยเอง แม่ก็เลยต้องเปลี่ยนไปเรียนทางไกลเพื่อดูแลฉัน ไม่นานคุณยายก็มาจากเมืองอื่นแล้วก็ย้ายมาอยู่กับเรา น้ำนี่มันอุ่นกว่าที่ควรจะเป็นครึ่งองศา เอาลูกลงไปอาบน้ำไม่ได้ ไอ้ขยะนี่มันอะไร โชคดีนะแม่เอาอาหารจริงๆมา แม่ฉันอยากจะเป็นนักเขียนบทหนัง ส่วนพ่อเรียนเป็นนักวาดการ์ตูน ซึ่งคุณยายฉันเกลียดสุดๆเลย นั่นไม่ใช่งานจริงจัง จะหาเลี้ยงตัวเองได้ยังไง ไม่ทนแล้ว ขอบคุณที่ช่วยค่ะ แต่เราทำเองได้ สักวันพวกลูกจะมาง้อ วันหนึ่งแม่กับพ่อเปิดการ์ตูนให้ฉันดูแล้วก็ออกจากห้อง เสียงกรี๊ดใครเนี่ย นี่คุณเปิดหนังผีให้เอมม่าดูเหรอ เธอคงจะรู้แล้วว่ารีโมทใช้ยังไง วันหนึ่งแม่กับฉันไปที่สนามเด็กเล่น พอท่านไม่ทันมองฉันก็ไปอาคารที่สร้างไม่เสร็จ อยู่นี่เองแม่เป็นห่วงแทบแย่ ดูแมงมุมนี่สิ เจ๋งใช่ไหมะ ฉันชอบหนีจากพ่อแม่ แล้วพวกท่านก็ไปเจอฉันในที่ประหลาดเสมอเลย พอฉันโตขึ้นมาการสำรวจอาคารร้างก็กลายเป็นงานอดิเรกโปรดของฉัน มีข่าวลือว่าบ้านนี้มีผีสิง มันทำลายครอบครัวไปมากกว่าหนึ่งแล้ว ดีนไพ่บอกว่ายังไง ดูเหมือนเราจะไม่เป็นที่ต้อนรับนะ ได้ยินหรือเปล่า มีอะไรบนห้องใต้หลังคา มันลงมานี่แล้วโกยเร็ว เธอคิดว่ายังไงอ่ะ ฉันว่าดีเลยนะ เสียงมันดูเฟกๆนะ ลูกฉันเป็นผีที่เก่งจะตาย ฉันเจอรีเบคก้ากับดีนในกระทู้ ปีที่ผ่านมาฉันทำงานหลายอย่าง เพื่อเก็บเงินซื้อกล้องดีๆให้ได้ จากนั้นเราก็รวมกลุ่มกันแล้วก็เริ่มทำช่อง YouTube พอฉันกลับมาบ้านพ่อแม่ฉันก็ถกอะไรกันอยู่ เฮ้ย เราไม่มีทางเลือก เอมม่าจะต้องไปอยู่กับคุณยายแล้ว พูดเรื่องอะไรเนี่ย แม่กับพ่อได้โปรแกรมฝึกงานในสตูดิโอแอนิเมชันเจ้าใหญ่ เราจะไปอยู่ฝรั่งเศสเดือนหนึ่งแต่เราพาลูกไปด้วยไม่ได้ หนูโตแล้วนะ ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงหรอก เรื่องนี้ไม่มีต่อรอง ลูกชอบหาเรื่องใส่ตัว เพราะว่าความคลั่งไคล้ตึกร้างของลูก ลืมแล้วเหรอว่าอาทิตย์ก่อนลูกกลับบ้านมาด้วยรถตำรวจเน่ะ มันเป็นอุบัติเหตุนะ เราเข้าบ้านนั้นเพราะว่าได้ที่อยู่มาผิดหรอก แล้วตอนที่ลูกขาหักล่ะ หนูจะรู้ได้ยังไงว่าพื้นมันผุน่ะ ยังไงก็ช่าง เราคิดว่าให้ลูกอยู่กับยายดีกว่านะ พ่อแม่ยังไม่ชอบท่านเลย อีกอย่าง ท่านอยู่ตั้งอีกเมือง จะเปิดเทอมแล้วนะ เรื่องนี้ไม่มีต่อรอง คุณยายหาโรงเรียนในเมืองให้ลูกได้แล้ว พวกเธอเชื่อไหม ฉันต้องไปอยู่ไกลปืนเที่ยงตั้งเดือนหนึ่งแน่ มองโลกในแง่ดีที่นั่นอาจจะมีที่น่าสนใจก็ได้นะ ไม่กี่วันก่อนมีอาชญากรแหกคุก ชายคนนั้นถูกจับกุมข้อหาลักขโมยต่อเนื่อง ถ้าหากรู้เบาะแสเกี่ยวกับเขา โปรดโทรเบอร์ที่ปรากฏบนหน้าจอค่ะ เฮ้ยยังหนุ่มยังหล่อแท้ๆ น่าเสียดายที่เป็นโจรนะ ดูนี่สิ ฉันโพสต์วิดีโอที่เราถ่ายอาทิตย์ก่อนไปเมื่อเช้า แล้วก็มีคนมาเม้นแอนตี้แล้วใช้ user นามว่าสเน็กเรื่องนี้กุขึ้นก็แค่พยายามหลอกคนดู หนุ่มที่ถือไพ่ไม่รู้เรื่องไพ่ทาโร่เลย และเสียงผีโหยหวนก็เหมือนกับเสียงร้องของแมวธรรมดาอย่างน่าสงสัยด้วย บอกเลยนะยะ แมวฉันพันธุ์แท้เชียวนะ ไอ้เจ้าสเน็กมันเม้นเราทุกคลิปเลย มีคน unsub เราไปแล้วด้วยนะ จะแบนเขาก็ได้ แต่มันไม่พอหรอก เราควรจะถ่ายวิดีโอที่ทุกคนจะต้องอึ้งให้ได้เลย แล้วจะไปถ่ายที่ไหนล่ะ เราไม่ได้มีไอเดียดีๆเลยอยู่สองสามวัน จากนั้นคุณยายก็มารับฉัน บอกแล้วไงว่าต้องกลับมาง้อยาย หวังว่าเจ้าเศษเหล็กนี่จะไม่แยกส่วนระหว่างทางนะ แล้วเรื่องโรงเรียนที่หนูจะต้องไปเรียนให้ฟังได้ไหมคะ โอ้ เป็นโรงเรียนเบอร์หนึ่งของเมืองเลย ยายก็เคยเรียนที่นั่น เป็นโรงเรียนประจำนะจ๊ะหลานจะได้อยู่กับนักเรียนคนอื่น พอฉันรู้ว่าฉันไม่ต้องอยู่กับคุณยายฉันก็ดีใจสุดๆเลย แต่ว่าไม่นานฉันก็โดนดับฝัน ขอต้อนรับสู่โรงเรียนหญิงล้วนอันดับหนึ่งนะคะ เราจะทำให้หนูกลายเป็นกุลสตรี โรงเรียนหญิงล้วนอันดับหนึ่งเหรอ ไม่ได้บอกเหรอ หายนะชัดๆ ฉันไม่ใช่กุลสตรี รอบๆก็มีแต่ภูเขากับป่าไม้ ไม่น่าจะเจออาคารร้างที่นี่แง่ๆเลย รูเมทฉันชื่อว่าริต้า ฉันพยายามเป็นมิตร แต่เธอก็ไม่แคร์ ฉันเป็นหัวหน้าห้องเสื้อผ้าเธอแบบนี้ห้ามใส่นะ เธอคือความเสื่อมเสียของโรงเรียนเราอะนี่รีบไปเปลี่ยนชุดซะ ดูทรงแล้วคุณยายฉันคงใส่ชุดนี้ตอนเรียนแหง นี่ตารางเวลาของเธอเริ่มเรียนพรุ่งนี้ การเต้นดนตรีคลาสสิก เย็บผ้า นี่เอาจริงเหรอ ในเย็นนั้นฉันออกไปเดินเล่น อย่าลืมเลยว่าเรามีเคอร์ฟิวนะ ฉันเดินเตร่ไปรอบเมืองสักพัก จากนั้นก็มุ่งหน้าเข้าป่า แล้วก็เห็นชายแปลกๆ เขาซ่อนอยู่แถวต้นไม้แล้วมองไปมาอย่างน่าสงสัย แปลกแฮะ ทำไมหน้าตาดูคุ้นๆจัง มายืนอะไรกลางถนนเหรอ ขอโทษนะคะ พอฉันมองไปอีกทีก็ไม่เจอแล้ว บอกแล้วยังไงเด็กใหม่แหกเคอร์ฟิวค่ะ เธอจะต้องล้างจานหลังมื้อค่ำเป็นการลงโทษนะ ตอนอยู่ในครัวฉันพยายามแชทหาดินกับรีเบคก้า แต่ก็ต้องเจอเรื่องชวนเซ็ง ในนี้ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตหรอกนะ โทรออกได้อยู่ แต่อินเทอร์เน็ตใช้ได้แค่ในวิชาคอมเท่านั้น เราถ่ายคลิปแล้วก็ลงคลิปใหม่วันนี้แต่ว่า เฮ้ย มันเราไม่เป็นท่าอีกแล้ว สเน็คคอมเมนต์แย่ๆอีกแล้วอะเรายังเสียผู้ติดตามอยู่และไม่มีใครเชื่อเรื่องลี้ลับของเราแล้ว อย่าเพิ่งโพสต์อะไรนะ ฉันจะลองคิดอะไรดู ระหว่างกลับห้องฉันก็เห็นคนคุ้นๆอีกฝั่งของโถงทางเดิน นั่นหนุ่มที่ฉันเห็นในป่านี่ ใครกันเนี่ยทำไมอยู่ในโรงเรียนหญิงล้วน คาบแรกในวันถัดมาก็คือวิชาเย็บปัก ฉันได้ยินว่าเรามีครูใหม่ด้วยนะ ใช่เลย คนเก่าเกษียณไปอ่ะ เด็กใหม่ทำไมเธอเงียบนัก ไม่ชอบเย็บปักเหรอ ฉันคิดว่าวิชานี้ไร้สาระ วินาทีต่อมาฉันก็รู้สึกว่ามีใครยืนข้างฉัน ครูชื่อครูเกร เป็นครูใหม่ที่นี่ นั่นหนุ่มประหลาดที่ฉันเห็นเดินเตร่ในป่าเมื่อวานนี่ หล่อเกินกว่าจะไม่เป็นครูนะเนี่ย ดูกล้ามแขนนั่นสิ หยุดนะ คิดถึงชื่อเสียงของโรงเรียนบ้างสิ เธอเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหม คะ หนูเหรอ มาที่กระดานดำสิ เธอด้วย แล้วก็เธอด้วยนะ หนูบอกได้นะคะว่าเมื่อปีก่อนเราเรียนอะไรอะ ตอนนี้ครูสนใจรูปร่างพวกเธอ ขอครูพูดถึงรูปร่างที่ต่างกันนะ เธอเป็นทรงสามเหลี่ยม ของเธอเป็นเหมือนทรงกลม แล้วเราก็มีทรงนาฬิกาทรายสวยด้วย ฉันรู้สึกได้เลยว่าตอนนี้สาวๆคนอื่นอยากจะรุมฉีกฉันให้เป็นชิ้นๆขนาดไหน วันนี้เราจะพูดถึงการแต่งตัวให้เข้ากับรูปร่างนะ ครูเกรดูคุ้นตาสุดๆ แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเคยเห็นเขาที่ไหน ในวิชาคอมฉันก็ได้เข้าเน็ต และไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง สเน็กส่ง ดี เอ็ม มาหาฉันด้วย เธอควรจะไปหาประวัติของบ้านหลังนี้และถ่ายอะไรน่าสนใจสักที เขาส่งพิกัดมาให้ พวกคุณเชื่อไหมล่ะ ฉันอยากจะออกจากโรงเรียนหลังเลิกเรียน แต่ว่ามียามเฝ้าประตู แต่ว่าฉันเจอรูตรงรั้วในส่วนข้างหลังแล้วก็ย่องออกไปทางนั้น นี่จะบ้าเหรอ อย่าคิดนะว่าเธอจะไปดูจริงๆอะ ไม่ใช่แค่คิดนะ แต่กำลังไปเลยล่ะ ไม่เอะใจบ้างเหรอที่สเน็กส่งพิกัดมาให้เธอ เขารู้ได้ยังไงว่าเธออยู่ในเมืองนี้ ฉันรู้ว่ามันเสี่ยงแต่ว่าก็ช่วยไม่ได้ ฉันต้องไปดูน่ะ จี พี เอส มือถือของฉันบอกว่าพิกัดพามาที่ตีนเขา ต้องเดินผ่านป่าไปแฮะ ไม่นานสัญญาณก็เริ่มขาดแล้วเราก็คุยกันต่อไม่ได้ ชักคิดว่าเสียเวลาแล้วแฮะ ตรงนี้ไม่มีทางเดินด้วยซ้ำ แต่ไม่นานฉันก็มาอยู่หน้าบ้านสองชั้นเก่าๆ ว้าว มันเก่าทีเดียวแต่ก็ดูเหมือนเพิ่งได้รับการปรับปรุงเร็วๆนี้ มีไฟฟ้าใช้ด้วย ฉันถ่ายเตาผิงเก่าๆอยู่ก็ได้ยินเสียงฝีเท้า สัญชาตญาณมันบอกให้ฉันไปซ่อน และทันทีที่ซ่อนก็เห็นครูเกรเดินเข้ามา จู่ๆเขาก็ปัดทุกอย่างออกจากโต๊ะ ไม่มีซ้ำสองแน่ฉันจะไม่กลับไปหรอก ใจฉันเต้นแรงเลย ครูเกรดูเป็นบ้าเห็นเห็น ฉันเดินย่องไปทางประตู แต่แล้วพื้นไม้ก็ส่งเสียงเอี๊ยดตอนเหยียบ นั่นใครเนอะ ฉันวิ่งออกจากบ้านแล้วก็รีบกลับไปโรงเรียน ไม่สนว่าฝนจะตกใส่ ขอให้เขาจำฉันไม่ได้ทีเถอะ ทำไมเปียกโชกแบบนั้นล่ะ คือว่าฉันไปเดินเล่นในสวนมาน่ะ ในเย็นนั้นฉันโทรหารีเบคก้ากับดีน พวกเธอเจอเรื่องบ้านนั้นในอินเทอร์เน็ตเพิ่มไหม เจอ แต่ว่าเธอระวังมากกว่านี้ดีกว่านะ แต่ฉันไม่คิดจะอยู่เฉยๆหรอก เช้าวันรุ่งขึ้นฉันไปห้องสมุดโรงเรียน มันมีบันทึกข้อมูลอยู่มากมาย บ้านนั้นสร้างขึ้นตอนศตวรรษที่ยี่สิบโดยนักธุรกิจการงานดีชื่อว่าคุณบราวน์เขาอยู่กับครอบครัว วันหนึ่งลูกชายคนโตหายตัวไป ทั้งบ้านเจอกับโชคร้ายหลังจากนั้นและในที่สุดก็ตัดสินใจย้ายออก เธอมาทำอะไรที่นี่เธอโดดคาบแรกด้วยนะ เฮ้ยจะน่ารำคาญได้อีกกว่านี้ไหมเนี่ย พอฉันเข้าเน็ตได้ในเย็นนั้นฉันก็เห็นข้อความใหม่จากสเน็กเจออะไรน่าสนใจหรือยังอืมถ้าครูเกรคือสเน็กเขาอาจจะส่งพิกัดมาให้ฉันแล้วมาที่บ้านร้างนั่นก็ได้ แต่ทำแบบนั้นไปทำไมกันนะ เราเจอเรื่องน่าสงสัยเกี่ยวกับบ้านนั้นมาปรากฏว่ามีตำนานเมืองอยู่เกิดโชคร้ายขึ้นกับทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้นขนาดต้นไม้รอบบ้านยังพากันเฉาตายสุดท้ายแล้วเจ้าของก็คิดว่าที่นี่ต้องสาปแล้วก็ย้ายไป สิบห้าปีก่อนบรรพบุรุษของพวกเขากลับมาบ้านพวกเขาอยากจะบูรณะบ้านแต่ก็เริ่มเกิดเรื่องอาเพศขึ้นมากับพวกเขา มีบอกว่าที่นั่นทำเอาคู่รักล่าสุดที่อยู่บ้านนั้นเป็นบ้าส่วนลูกๆก็หายไปเฉยๆเลยนี่แหละเรื่องเด็ดที่เราต้องการวิดีโอหน้าของเราต้องสุดยอดชัวร์เลย ไม่นานฉันก็กลับไปที่บ้านร้างเพื่อถ่ายทำต่อ พวกคุณไม่เชื่อแน่ว่าเรื่องน่าขนลุกเกิดขึ้นที่นี่ พอฉันเข้าไปก็เห็นจานไม่ได้ล้างอยู่ในห้องนั่งเล่นและผ้าห่มบนโซฟานี่ครูเกรมาค้างที่นี่เหรอทำไมกันล่ะ ครูทุกคนพักในโรงเรียนนี่ ไม่นานข้างนอกฟ้าก็มืดและฉันก็ได้ยินเสียงฟ้าร้อง อากาศที่นี่แปรปรวนเรื่อยเลยเพราะว่าอยู่ใกล้ภูเขา ฉันกำลังจะกลับแต่ก็เห็นครูฉันย่องเข้าไปทางบ้านแล้วก็มองรอบๆอย่างน่าสงสัย เกลียดชะมัดเลย ครูแกย่อตัวอยู่ข้างชานบ้านแล้วก็เริ่มใช้มือขุดดินเขาดูเป็นบ้าเห็นๆเลย ฉันกลัวแล้วก็รีบออกไปก่อนเขาจะเห็นฉัน สองสามวันต่อมาเขาไม่ได้มาโรงเรียนสงสัยยังคงหมกตัวอยู่ในบ้านนั่น ฉันตัดสินใจฉวยโอกาสนี้แอบเข้าห้องครู โชคดีนะเนี่ยที่ห้องครูอยู่ชั้นหนึ่งพอดีเลย อะไรกันเนี่ยทำไมครูเกถึงมีตุ๊กตาหน้าขนลุกแบบนี้ล่ะ ฉันมองโต๊ะเขาแล้วก็เห็นบัตรประชาชนสองใบพร้อมรูป ดูจากบัตรนี่ชื่อครูเกคือคุณบราวน์นี่เขาเป็นลูกหลานของคนที่นี่งั้นเหรอ พอฉันออกไปก็เจอกับริต้ามาทำอะไรที่นี่ก็เดินเล่นในสวนไงไม่ผิดกฎนี่ใช่ไหมะ ฉันคิดว่าเธอกำลังสอดรู้และฉันจะรู้ให้ได้เลยดูเหมือนครูเกจะเป็นบ้าจริงๆและเขาซ่อนตัวอยู่ ถ้าเกิดเขาเป็นบ้าเพราะว่าบ้านหลอนนั่นอีกคนล่ะ ไม่นานฉันก็พร้อมจะกลับไปบ้านนั้นแล้วก็ถ่ายตอนสุดท้ายของวิดีโอเกี่ยวกับเจ้าโรคจิตที่ได้บ้านตกทอดมาก่อนจะไปฉันโทรหาดินกับรีเบคก้าแต่พวกเขาไม่รับฉันส่งรูปบัตรประชาชนที่เจอไปไปเดินในบ้านนั้นอีกรอบมันน่ากลัวนะฉันถ่ายห้องเก่าๆห้องนึงอยู่ก็เห็นบางอย่างที่น่ากลัวบนโซฟา นั่นมันปืนเหรอ เอมม่าถ้าเธออยู่บ้านนั้นออกมาเลยนะ ทำไมล่ะ รูปนั้นของครูเกรน่ะเราเห็นข่าวนักโทษหลบหนีในทีวีก่อนเธอไปจำได้ไหมนั่นแหละเขาพระเจ้าช่วย ตอนนั้นฉันถึงรู้ตัวว่าทำไมครูเกรถึงดูคุ้นนักฉันวิ่งไปที่ประตูแต่เงาดำก็มาขวางทางไว้ จะไปแล้วเหรอ ฉันเกือบกรี๊ดด้วยความผวาพอเขาก้าวมาหาฉันฉันลอดใต้แขนเขาแล้วก็วิ่งออกไปฉันคิดว่าตัวเองหนีพ้นแล้วแต่เขาก็มาโผล่ดักหน้าฉัน เอมม่าคุณมาก่อนหนูได้ยังไงอะฉันช็อกจนตัวแข็งไปชั่วขณะแต่ก็หนีต่อไปแต่เขาตามไม่ทันแล้วฉันกลับเข้าโรงเรียนมาทางเดิมที่หนีออกมา จับได้แล้วรอบนี้เธอหนีไม่รอดหรอกฉันรู้ว่าเธอตามสืบเรื่องครูเกรอยู่ฮอริต้าลากฉันเข้าห้องครูใหญ่ฉันไม่ขัดขืนเลยเรียกตำรวจเร็วนามสกุลจริงครูเกรคือบราวน์เขาเป็นนักโทษหลบหนีเขาซ่อนตัวในบ้านร้างที่ครอบครัวเขาเคยอยู่นี่ค่ะ ก่อนครูจะได้พูดอะไรครูเกรก็เดินเข้ามาในห้อง ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งตำรวจหรอกนะครูแจ้งเองแล้วล่ะ จากนั้นเขาก็เล่าเรื่องที่ทำให้ฉันหัวหมุนไปหมด เอมม่าหนูคงจะคิดว่าครูเป็นนักโทษหลบหนีใช่ไหมล่ะแต่คนร้ายนั่นก็คือน้องครูโอลิเวอร์เขาเป็นคนที่ตำรวจตามหาโชคร้ายที่เราดูเหมือนกันมากเลย งั้นที่อยู่ในบ้านก็คือเขาหนูเห็นเขาขุดดินหาอะไรอยู่ด้วย เขาคงจะซ่อนของที่ขโมยเอาไว้ในนั้น ลูกชายเจ้าของบ้านคนแรกก็เป็นโจรเหมือนกันเขาทำที่ซ่อนของเอาไว้ใกล้ชานบ้าน หลังเขาโดนจับพ่อแม่เขาก็บอกทุกคนว่าเขาหายตัวไปทั้งคู่อายจนไม่กล้าบอกความจริง โอลิเวอร์รู้ว่าเรื่องเก่าแก่นี้น่าสนใจและตัดสินใจเดินตามรอยบรรพบุรุษของเราตอนเขาโดนจับพ่อแม่เราก็สติแตกไปเลย งั้นบ้านก็ไม่ได้ต้องคำสาปเหรอ ถูกต้องแล้วล่ะครูเอาตัวอย่างเดินไปตรวจดูด้วยมันมีอลูมิเนียมอยู่เยอะต้นไม้ก็เลยตายไง งั้นคุณก็ไม่รู้ว่าโอลิเวอร์ซ่อนในบ้านตระกูลคุณอย่างนั้นเหรอ ผมควรรู้ตัวเร็วกว่านี้แต่ผมก็เริ่มสงสัยและคอยเฝ้าดูบ้านพักนี้ผมก็เลยไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนแต่โอลิเวอร์ไม่อยู่เขาเพิ่งจะกลับมาวันนี้ แล้วตุ๊กตาแปลกๆของครูล่ะหนูบอกเลยว่าเธอรื้อของครูเนี่ย ครูเคยทำงานให้แฟชั่นเฮาส์ชื่อดังแต่โดนไล่ออกเพราะว่าชื่อเสียงของครอบครัว ครูเปลี่ยนนามสกุลเพื่อเริ่มต้นใหม่ด้วยครูทำชุดคอลเลกชันใหม่อยู่และใช้ตุ๊กตาเป็นแบบ ขอโทษนะคะที่มองครูไม่ดี ในเย็นนั้นตำรวจจับโอลิเวอร์บราวน์ได้มันลงข่าวเต็มไปหมด ไม่นานฉันก็ถ่ายวิดีโออีกอันแล้วก็เล่าเรื่องความจริงของครอบครัวเขาปกติแล้วปัญหาของคนไม่ได้เกิดจากคำสาปหรอกค่ะ แต่เป็นที่คนเองนั่นแหละที่ที่พวกเขาอยู่ไม่เกี่ยวด้วยเลยเดือนหนึ่งผ่านไปรู้ตัวอีกทีฉันก็ได้นั่งรถคุณยายกลับไปที่นิวเจอร์ซีย์แล้ว ไหนได้รู้เรื่องจริงของบ้านเก่านั่นแล้วหรือยัง ค่ะแต่ว่าเศร้ามากค่ะที่หนูเดี๋ยวนะยายรู้ได้ยังไงอ่ะ คุณยายยิ้มมีเลสไนแล้วฉันถึงเห็นจี้รูปงูบนสร้อยคอยาย ยายติดตามช่องหลานมาสักพักแล้วหลานโกหกผู้ติดตามยายก็อยากให้หลานได้รู้เรื่องจริงยังไงล่ะ ว้าวคุณยายไม่ใช่เล่นๆนะเนี่ย ตอนนี้ดีน รีเบคก้ากับฉันหาข้อมูลเรื่องอาคารร้างที่เราไปสำรวจเก่งขึ้นแล้ว ช่องเราโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดันกลายเป็นว่าคุณยายไม่ได้แย่อะไร เราติดต่อกันอยู่ค่ะ ครูเกรซ่อมบ้านเสร็จ คอลเลกชันใหม่ของเขาไปได้สวยเลยค่ะ และได้งานดีๆด้วย พ่อแม่ฉันเองก็ไปได้ดี พวกท่านจะทำงานจากบ้านแล้วเราก็จะไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกัน ฉันรวบรวม list บ้านร้างที่อยากจะไปสำรวจมาแล้วด้วยนะ คุณรู้จักที่ประหลาดบ้างไหม บอกมาในคอมเมนต์ได้เลย